สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ทางแอดมินนะครับผม ศักดิ์อีสานชาแนลนะครับผม ก็ได้นะครับผมนำหวยหลวงปู่ 364 เนาะครับผมพี่น้อง มาให้พี่น้องได้ติดตามได้รับชมกันครับ งวดวันที่ 1 นะครับผม พฤศจิกายน 2563 เนาะครับพี่น้อง ซึ่งหลวงปู่ก็บอกว่านิมิตได้หวยมาแล้วนะครับผม ได้หวยมาแล้วนะครับผม งวดนี้นะครับ ชุดเดียวนะครับผม ชุดเดียวว่าซั่นครับผม ซึ่งหลวงปู่ก็บอกว่านิมิตได้มานะครับผม ก็ซึ่งเลขนะครับผมก็มีความคล้ายคลึงกันครับ บ่แม่นมีความคล้ายคลึงนะพี่น้อง เป็นเหมือนเลขตัวเดียวกันกับปู่สารคามเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดได้เข้าไปรับชมเบิ่งก่อนหน้านี้นะครับผม คลิปปู่สารคามก็ให้มานะครับผม ซึ่งให้ 97 มาตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ กับปู่สารคามนะครับผม มีลุ้นครับพี่น้อง มีลุ้นครับ งวดนี้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นแนวทางครับผม ฝากนำพี่น้องเด้อครับผม ฝากแน่ครับว่าย้ำมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้พี่น้องได้เป็นแนวทางครับผม นำไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเข้ามารับชมแล้วครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป หรือแนวทางต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็กราบขอบพระคุณอีกรอบหนึ่งครับผม ฝากพี่น้องโชคดีเด้อครับผม อีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับ หลวงปู่ให้มาครับผม ให้แถมมาอีกนะครับเด้อ 394 ว่าซั่นครับ ปู่ ไอ้พระฝันใหม่เพิ่นได้มาว่าซั่นครับผม 394 ครับผม